คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ NAZA619 เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับนอกจากสล็อตก็มีครบเลยนะคาสิโนสดกีฬามีให้หมดใครอยากลองก็ไปดูในคอมเมนต์โอเคไหม มาคลิปนี้ ไป XO กันบ้างแล้วกัน XO XO ซื้อเหมือนเดิมนะครับ ถนัดซื้อไม่ถนัดจีบ จัดกันไปที่ ไหน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเลือกหน่อย ขอเลือกหน่อย Wild Giant Panda มา ง่ายดีไม่ต้องลุ้นเยอะลุ้นแค่แพนด้ามา เต็มแผงก็พอ ทุนมี 4,000 ก็ใส่หมดเลยแล้วกันนะครับ 8,000 ไม่ใช่ซื้อไม่ได้ 790 น่าจะพอไหวไปเบ็ด10 บาทนี่ครับ มาดิมาดิ อ้าวไปไหนอ่ะ มาแล้ว1 2โอเค มาแบบนั้นแหละ ขอกำไรนิดหน่อยก็พอนะครับ600-700ก็พอใจแล้วโอ้โหเริ่มแน่นเริ่มแน่น ดอกนี้เริ่มแน่น <coughs> มาอีกนั่นแหละ5 รอบ เริ่มมาเริ่มมา เอาอีกเอาอีก โอ้มึงจะมีแต่เลข9ข้างหน้าไม่ได้นะเว้ย แถมแม่งเลย ไผ่มา ไผ่ตัวแพงอุลตร้าวินไป กำไรนิดเดียวจริงๆว่ะ ได้มาเท่าไหร่อ่ะ ทุน 4,000 นิดๆได้มา200นี่ครับขึ้นไปหน่อย 1,185 ไป เน้นๆไปเต็มช่องเลย16ช่อง ทำได้ไหม ไปอยู่ข้างหลังเลย2ตัว ขอข้างหน้า เริ่มมาเริ่มมา มาเชื่อมกันหน่อยครับ มึงจะโดดกันไปโดดกันมาอย่างนี้ไม่ได้ เริ่มมาเริ่มมา มาอีกมึงจะลงทับกันทำไมวะ ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ใช่ละตอนนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่เพิ่มเลยแพนด้ากู โอ้ข้างบนเต็มแล้วนะ เลข10มาโคตรน่าเกลียด แต่ก็เจ็บไม่เยอะ ต้นไผ่กอไผ่แพงสุดนี่ครับ เพราะฉะนั้นต้องตามหากอไผ่ ไปราคาเดิม มาแน่นๆไป ไม่มาสักตัว โอ้ แบบนี้อาการไม่ดีแล้วโอ้โห3รอบไม่มากดข้ามเลยแล้วกันนะครับ3รอบมา4รอบมาตัวเดียวเนี่ยรอดยากบอกเลย แล้วดู scatter มาบังรายจ่ายด้วยนะความกวนตีนของมันเนี่ย แทนที่จะได้จ่ายรายนี้แม่ง เฮ้ย เหลือ 3,000 ขาดทุน 1,100 จ้อย ไปได้2ไม้ 1,500 หนึ่งตัวเบาๆ ไกลจัง ไกลไปไหม มาข้างหน้าหน่อยครับ โอ้ไม่ลงด้วย โอ้ ยังเหงา โอ้แพนด้าไม่มาเลยว่ะ สุดจัดจริงๆ โดนไปอีก ตอนแรกเหมือนจะดีตอนนี้เหมือนจะเจ๊ง ขึ้นอย่างหงลงอย่างหมา ไปสุดซอย 1,900 เบ็ด25ครับ มา2ขอข้างหน้าก่อนได้ไหม โอ้ ไปไหนหมดอ่ะ แถว2ไปไหนวะ เรียบร้อยดี มันอยู่แต่ข้างหลังนั่นแหละ โอ้ข้างหลังไม่จะเต็มแล้วนะ เฮ้ย ต้องแถมแล้วแม่งเลยไป โอ้ มึงขยับมาแถวนึงเนี่ยกูรวยแล้วเนี่ย สุดยอด จบแบบนี้ได้ไงวะ ไป fast play ไปครับ bet 25 15รอบเผื่อเข้า เรียบร้อย ย่อยยับ เหลือ100 บาทถ้วน ไป ตกใจ ไม่ได้ลุ้น โอเค ก็ตามนี้ครับ ไม่รอดก็คือไม่รอด ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เอาไว้มาแก้มือกันใหม่ครั้งหน้ากับ Wild Giant Panda แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปหน่อยนะครับ ส่วนใครมีเกมอะไรอยากแนะนำ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย